รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
แล้วก็ในวันนี้จะได้ร่วมทำบุญยาสัมพุทธัสสะ
สาธุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต
มิ
ทุติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ นัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ พุทธัง
ติสัพพะสหัสสานิ นะมามิ สิระสา ยา นะโม วิมุตตานัง นะโม วิมุตติยา อิมังโส ปะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปะฏิคคัณหาตุ มะยัง ภัน โกฏฐานิ มหาชน ขออานิสงส์แห่งการถวายเก้าอี้ เพื่อประโยชน์ทั่วไป แก่มหาชนนี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย จงเป็นไปเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่
เอวะเมวะ อิ